ถ้าคุณยังหาตัวเองไม่เจอ ต้องทำงานที่ไม่ชอบ และยังมีชีวิตที่ไม่ใช่ คุณห้ามพลาดบทเรียนชีวิตสุดล้ำค่าของชายคนนี้ครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์ บัฟเฟตต์ค้นพบตัวเองว่าชอบตัวเลข ชอบเรื่องกำไรขาดทุน และการค้าขายตั้งแต่หกขวบ เริ่มทำอาชีพที่ชอบคือการลงทุน โดยซื้อหุ้นตัวแรกตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปี แม้เขาจะประสบความสำเร็จและรวยเป็นอันดับต้นๆของโลกตั้งแต่อายุยังน้อย แต่ทุกวันนี้แม้เขาจะอายุ เก้าสิบ ปีแล้ว แต่ยังสนุกกับการทำงานที่เขาชอบทุกวัน โดยไม่คิดจะเลิกทำเลย พี่มี ห้า บทเรียนชีวิตล้ำค่าที่กว่าจะรู้ก็สายไปของวอร์เรน บัฟเฟตต์มาฝาก หนึ่ง อย่ามัวเผลอใช้ชีวิตเหมือนคนเดินละเมอ วอร์เรนพูดได้อย่างน่าคิดว่าชีวิตมีค่ามากกว่าการตื่นมาเพื่อทำงาน เลิกงาน กลับบ้าน กินข้าว เล่นโซเชียล แล้วเข้านอนเพื่อรอวันหยุดโดยไม่เคยรู้ว่าตัวเองชอบหรือต้องการอะไร สิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้กำลังพาชีวิตคุณไปในทางที่ตัวเองต้องการอยู่หรือเปล่า เหมือนกับคนเดินละเมอที่ยังมีลมหายใจ แต่ใช้ชีวิตแบบไร้สติไปวันๆ แล้วจากโลกนี้ไปแบบยังไม่รู้เลยว่าตัวเองต้องการอะไรอย่างน่าเสียดาย สอง ความคิดคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตคุณ วิธีคิดมีผลกระทบอย่างมากกับชีวิต แต่น่าเสียดายที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจวิธีใช้งานและวิธีดูแลความคิดของตัวเอง วอร์เรนเปรียบเทียบได้อย่างน่าสนใจว่า คุณลองจินตนาการดูว่าถ้ามีคนจะให้รถคันใหม่กับคุณที่คุณอยากได้ จะสวยหรูและแรงแค่ไหนก็ได้ แต่รถคันนี้จะเป็นรถคันเดียวในชีวิตคุณ คุณคงจะดีใจสุดๆ ใส่ใจอ่านคู่มือการใช้เป็นอย่างดี รักทนุถนอมและดูแลมันสุดๆ ขัดให้เงาแวบขณะที่แมงวันเกาะและลื่นล้มหัวแตกเลยจริงไหม ก็เหมือนที่คุณมีเพียงแค่สมองเดียวที่ใช้คิดและตัดสินใจไปทั้งชีวิต ซึ่งคุณควรดูแลมันอย่างดีตั้งแต่อายุยังน้อย แต่ก็ยังไม่สายถ้าคุณจะเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่วันนี้ วอร์เรนแนะนำสองขั้นตอนการดูแลความคิด ซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตคุณดังนี้ หนึ่ง เลือกคบเพื่อนและคนใกล้ชิด สอง เลือกเรียนรู้สิ่งที่ใช่ หนึ่ง เลือกเพื่อนและคนใกล้ชิดสำคัญกว่าที่คิด คุณจะมีชีวิตเหมือนฮีโร่ที่คุณชอบ และคนที่คุณใกล้ชิด คุณอยากมีชีวิตแบบไหน ให้เลือกชอบฮีโร่และเลือกใกล้ชิดกับคนแบบนั้น เพราะคนซึ่งเป็นฮีโร่ที่คุณชอบ เพื่อนสนิทและคนใกล้ชิดจะสำคัญมาก และส่งผลอย่างมากกับชีวิตคุณ สอง เลือกเรียนรู้สิ่งที่ใช่ การลงทุนที่ดีที่สุดคือลงทุนกับตัวคุณเอง เพราะความรู้และประสบการณ์ที่คุณมีจะเป็นสมบัติล้ำค่าติดตัวคุณไม่มีใครขโมยไปได้ คุณต้องเป็นคนขี้สงสัยและเรียนรู้อยู่เสมอ เพราะโรงเรียนและมหาลัยสอนได้แค่เรื่องพื้นฐาน แต่การจะมีชีวิตที่คุณต้องการได้ คุณต้องเลือกเรียนเรื่องที่คุณสนใจ และเรียนจากคนที่คุณสนใจเองไปทั้งชีวิต เช่น วอร์เรน บัฟเฟตต์ชอบเรื่องการลงทุน จากการเริ่มอ่านหนังสือลงทุนในห้องทำงานพ่อ แล้วต่อยอดไปยังหนังสือต่างๆ และการเรียนรู้อีกมากมายจนถึงทุกวันนี้ โดยไม่ได้ขึ้นอยู่กับโรงเรียนหรือมหาลัยเลย สาม ค้นหางานที่ชอบให้เจอ อย่ายอมแพ้ เงินเป็นเรื่องสำคัญมาก และโลกทุกวันนี้เปิดโอกาสให้คุณสามารถเลือกทำอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ แล้วสามารถมีเงินเยอะๆได้เช่นกัน อย่าทนทำงานที่คุณไม่ชอบเพียงเพราะอยากมีประวัติการทำงานที่ดี อย่าเลือกงานเพียงเพราะมันได้เงินมากกว่าเดิมหลายเท่า แล้วคิดว่าคุณจะมีชีวิตที่เหลืออย่างมีความสุข หางานที่คุณทำแล้วชอบ งานที่คุณไม่จำเป็นต้องทำมันก็ได้ แต่คุณเลือกที่จะทำเพราะอยากทำ งานที่คุณอยากจะกระโดดออกจากที่นอนทุกเช้ามาทำมัน วอร์เรนบอกว่างานด้านการลงทุนที่เขาเลือกทำจนถึงทุกวันนี้ เขาไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นงานเลย เหมือนเป็นการเล่นเกมมากกว่า เขารู้สึกสนุกและมีความสุขที่ได้ทำมันทุกวัน ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ จนถึง เก้าสิบ ปีในทุกวันนี้ การค้นหางานที่ชอบมันไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้างานที่คุณทำอยู่ยังไม่ใช่ อย่าเพิ่งยอมแพ้และอย่าถอดใจจนกว่าจะหางานที่ใช่เจอ สี่ โฟกัส การตีลูกเบสบอลหรือเตะลูกฟุตบอลไปให้ได้ไกลที่สุด คุณต้องตีหรือเตะให้โดนจุดสำคัญเล็กๆ ที่เรียกว่า sweet spot ของมันแค่นั้นเอง การประสบความสำเร็จในชีวิตก็เป็นเช่นเดียวกัน ที่คุณไม่จำเป็นต้องทำหรือเก่งหลายเรื่อง ขอให้คุณเชื่อมั่นและมุ่งมั่นเลือกทำแค่เรื่องเดียวก็พอ คุณพ่อของบิลเกตผู้ก่อตั้ง Microsoft เคยถามว่าอะไรที่ทำให้วอร์เรน บัฟเฟตต์และบิลเกตประสบความสำเร็จเป็นอันดับต้นๆของโลกได้อย่างทุกวันนี้ ทั้งคู่ให้คำตอบเดียวกันคือการโฟกัส เช่น วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่าเขาเลือกทำแค่เรื่องเดียวคือเรื่องการลงทุนที่เขาชอบและเขาเชื่อมั่นเลยทำได้ดีกว่าคนอื่น ถ้าเขาทำเรื่องอื่นก็คงเจ๊ง คุณต้องเลือกทำเรื่องที่ชอบแล้วโฟกัสทำให้มันสุด ห้า พัฒนาการสื่อสารและการโน้มน้าวจิตใจผู้อื่น ทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเองเสมอ ทางเดียวที่คุณจะมีชีวิตที่ตัวเองต้องการได้ คือคุณต้องมีความสามารถในการสื่อสาร และโน้มน้าวจิตใจผู้อื่นให้คิดเหมือนคุณ จริงไหม วอร์เรนเคยมีจุดอ่อนอย่างมากในการพูดคุยต่อหน้าคนเยอะๆ เลยลงเรียนการพูดกับเดลคาร์เนกี้ หนึ่งในสุดยอดของคนที่เก่งเรื่องการพูดโน้มน้าวจิตใจคนอื่น วอร์เรนบอกว่านี่เป็นหนึ่งในคอร์สที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตมากกว่าการเรียนในมหาลัยอีก ถึงขั้นที่เขาเอาใบประกาศคอร์สนี้มาประดับไว้ที่ห้องทำงานจนถึงทุกวันนี้เลย ถ้าคุณมีความรู้และความคิดดีๆ แต่ไม่สามารถสื่อสารให้คนอื่นรู้ได้ ก็ยากที่คุณจะประสบความสำเร็จได้เช่นกัน จริงไหม คุณคิดยังไงกับคลิปนี้ คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังบ้าง